อ่า เห็นป่าคำชะโนดแล้วครับผมเขียวๆพุ่น มาถึงแล้วคำชะโนด ช่วงนี้เวลาบ่ายสอง
ซื้อแนวไปกินก็ได้ เราไม่ได้หรอก
นี่ต้นคำชะโนดครับผมที่เห็น เป็นต้นขาวๆเป็นพุ่มอยู่นะครับ บริเวณรอบนอกครับผมมีทางเดิน นี่โอ้บ่ได้เข้ามาหลายปีแล้ว รถหลายคนหลายกว่าเก่า
มีหมอลำบ่ นี่ผมจอดว่า จอดรออะไร เลือดได้นี่ เขาทำไมว่าเป็นอย่างมันเชื่อน่ะ ก็เป็นแสบ
ลูกหลานกลับไปก็ขอให้มีโชคมีลาภมีบุญบารมีวาสนาหน้าที่การงานการเงินการค้าการขาย
อาการได้สีนะคะ
แซ่ไปโลด ผู้ใดอยากเห็นรถอยากทำเครื่องเสียงเดี๋ยวมารับส่วนลดครับหลังจากโอเคแล้ว
บรรยากาศบริเวณ ข้างนอกครับผม นอกวัดคำชะโนด โอ้รถหลายคนหลายครับ
จอดเสียตังค์เท่าไหร่คะ
สี่สิบบาทวะ นี่ประตูทางเข้าป้ายคำชะโนดครับผม เอาเดี๋ยวจังเข้าไปเบิ่งไอ้ไปชมบรรยากาศข้างในครับผมว่าสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวตอนนี้หาหม้องจอดรถก่อนครับผม หม้องจอดรถข้างนอกก็เต็มครับหลาย ขี่เข้ามาข้างในบ่รู้ว่าสิมีหม้องจอดบ่ครับผม บริเวณวิวบรรยากาศข้างในครับ โอ้ ของหลาย
ไปยังว่าไปกันทำไมถึงว่าอยู่
ป๊าดรถหลายคัก ข้างนอกก็จอดหลาย ข้างในก็แฮ่งหลายครับ อ่า มีเพิ่นมาโบกแล้ว หาหม้องจอด
ของเฮานี่เด้เอาผ้าห่มตุ้มไว้นั่นน่ะเอา
โอ้ นี่บ่จอดนี่ เพิ่นให้จอดนี่
มันคันใหญ่โพดมันเหี่ยวยาก
ใช่ เดี๋ยวจอดรถแล้วครับผม หาหม้องจอดแล้วก็เข้าไปข้างในป่าคำชะโนดครับ <laughs> ครับ
มีสามอยู่บ่ฮู้ใครมาปูดังน้ำเพิ่นใครอยู่ ไหว้เพิ่นตรงนี้ก็ได้ ไปกัน
ฮะ อันไหนก็ครับเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปบ่ อ๋อ อ๋อ ครับผม
พอแล้วขนาด กินหลายหลาย ไป
หลายคนหลายเฮาสิได้เข้าข้างในบ่ล่ะเนี่ย
เออย่างไปเบิ่งซะก่อนเฮาอย่าเพิ่งคิดอีหยังหลาย
เออไป หอรูปเหมือนปู่คำตา โอ้ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าครับผม เข้าไปปะ
ไปตั้งแต่พูนแต่เดี๋ยวนี้ยังไม่เข้าไปเลย ยังผู้ใดเฮ็ดไอติมเฮีย
คนหลายเฮาสิได้เข้าไปบ่ล่ะไม่เข้าไปบ่
อยากเข้าอยู่เด้ ลาเขา
ครับเดินเข้ามาบูชาได้เลยนะครับดอกไม้มาลัยเป็นของทางว่าด้านนี้นะครับ
อยากเข้าบ่แม่ เข้าบ่ อยาก อยากอยู่เด้เนาะ
ด้านไหนไม่มีแล้วเครื่องสักการะบูชานะครับ
แต่ว่าคนหลาย
ที่จะเข้าไปขอความสำเร็จต่างๆนะครับ
พูดอะคน
คำชะโนดจ้าคนหลายแฮงเด้อมื้อนี้
และออกมาบูชาได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องญาติธรรม ตั้งใจมาถึงแล้ววัดสิริสุทโธคำชะโนด ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์วังเป็นประกายโลกที่ญาติธรรมมาขอในส่วนที่เข้าได้ครับ
นี่เข้าไปไหว้เทิงๆนี่ก็ได้มั้ง
หนูไหว้เพิ่นแล้วบัดนี้ก็สิย่างไป แล้วคนอื่นถ่ายให้เป็นอย่างนั้นน่ะ ป้าขึ้นไปนี่
นี่นี่ไปไหว้อยู่นี่
ไปไหว้อยู่นี่
ไป
วันนี้พ่อแม่
ไหว้อยู่
หลวงปู่ศรีสุโธมาอยู่ไส นบมือแม่ลูกนบมือ ว่างก่อน พ่อกินมันหมดเลยลูก ป้าก่อน โอ้มันสิยากเพิ่นอีกตัวเพิ่นสิไปเอารถ
ครับผมข้างในได้รอคิวเข้าคน
ย่างไปถ่ายอยู่หน้าประตูเด้อเอาแซ่
คนหลายก็สิได้มาไหว้รูปเหมือนเพิ่นเอาครับผม
เอาอีหยังบ่ พูดเอาอีหยัง แม่เอาเด้อ
ครับผมคนหลายได้มาไหว้รูปเหมือนเอาครับผม ว่าจะเข้าไปข้างในพอดี มีเวมีเวลาบ่หลายครับสิได้ไปส่ง ส่งแม่ยายอยู่ก็เลยบ่ได้เข้าไปครับผม ไปเข้าไปไหว้ ไปแม่เด็กหน่อยไปไหว้เร็ว จะได้ไปส่งยายสอง เดี๋ยวมันค่ำ เข้าไปไหว้ไหมลูก จอดครับ ครับผม มาคำชะโนดกะ มาบ่ถึงครับผมบ่ได้เข้าไปข้างในในป่าคำชะโนดครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศคนมาหลายครับผมบ่มีเวลาสิได้ไปส่งแม่สองก็เลยบ่ได้เข้าไปครับผม สิพากันกลับล่ะครับ ต้องมีโอกาสรอบหน้าจั่งสิได้มาใหม่ครับผมภาพบรรยากาศ อ่า รอบนอกคำชะโนดครับผม ที่เขียวๆน่ะเป็นป่าคำชะโนดครับ มื้อนี้ก็ได้เข้าไปแต่บริเวณข้างนอกมันครับผม แต่ว่าอยู่ในป่าคำชะโนดบ่ได้เข้าครับ คนหลายคักครับผม มื้อนี้มีเวลาน้อยเลยบ่ได้เข้า รอโอกาสหน้าครับผม คือสิมีโอกาส ได้เข้าไปกราบไหว้ปู่ศรีสุทโธครับผม มื้อนี้บ่ได้บ่ได้เข้าไปชมบรรยากาศรอบนอกครับ ก็พากันได้ซื้อปลาเผาไปกินครับผม